ราคะตัณหาสุดสหักห้ามใจได้ เพียงเพราะอารมณ์พาไป เรื่องบานปลายจึงเกิดขึ้น สวัสดีค่ะ พบกับ Spoil Movie วันนี้แอดมีหนังเรื่อง Queen of Heart ปี 2019 มาสปอยให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เป็นเรื่องราวของหนุ่มน้อยเอาแต่ใจ ที่หลงไหลแม่เลี้ยง จนทั้งสองคนมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเรื่องราวนี้ค่อนข้างที่จะผิดศีลธรรม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ถ้าพร้อมกันแล้วเรามารับชมรับฟังไปพร้อมกันเลยค่ะ ด้วยหนังเปิดเรื่องมาที่ปีเตอร์นายแพทย์ที่มีฝีมือดี หลังจากที่หย่ากับภรรยาคนแรกแล้ว เขาได้มาแต่งงานอยู่กินกับแอนที่เป็นทนายสาวสวย ทั้งสองคนมีลูกด้วยกันสองคน เป็นสาวน้อยฝาแฝดครอบครัวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง ปีเตอร์ได้ข่าวว่ากุสตาฟลูกชายของภรรยาเก่า เริ่มโตเป็นวัยรุ่นแล้วทำตัวเกเรเป็นอย่างมาก จนภรรยาเก่ารับมือไม่ไหว เขาจึงอยากให้กุสตาฟมาอยู่ที่นี่ด้วย ซึ่งแอนก็ยินดีเพราะคิดว่ากุสตาฟนั้นก็คือลูกชายของเธอคนหนึ่งเช่นกัน ต่อมาปีเตอร์ได้รับกุสตาฟมาอยู่ที่บ้าน ทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน สาวน้อยฝาแฝดดีใจสุดๆที่พี่ชายจะมาอยู่ที่บ้านด้วย พวกเธอจึงนำของขวัญเล็กๆน้อยๆมามอบให้พี่ชาย และในวันต่อมาแอนได้มาทำเล็บที่ร้าน ด้วยความที่แอนมาที่นี่บ่อยครั้ง และสนิทสนมกับช่างทำเล็บ เธอจึงเล่าความในใจให้กับช่างฟังว่า เธอไม่สบายใจเรื่องกุสตาฟ เพราะการมาของเขาอาจจะก่อเรื่องจนทำให้หนักใจได้ หลังจากที่แอนกลับบ้านมา ก็พบว่าข้าวของในบ้านกระจัดกระจายเต็มไปหมด ทันใดนั้นกุสตาฟที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็ได้เข้ามาพอดีแอนที่เห็นจึงตกใจนึกว่าเขาออกไปกับปีเตอร์ แอนจึงบอกให้เขารักษาความสะอาดด้วย เขาก็รับปากและพยักหน้าให้ ในวันต่อมา เธอออกไปทำธุระนอกบ้าน และกลับเข้ามาที่บ้าน ก็พบว่าข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมด แอนจึงคิดว่าโจรเข้าบ้านแน่ๆ เธอจึงเข้าไปเช็คของ ก็พบว่านาฬิกาหลายเรือนหายไป รวมไปถึงเครื่องประดับราคาแพงของเธอก็หายไปด้วยในระหว่างนั้นกุสตาฟได้กลับมาถึงบ้าน แอนจึงรีบไปบอกกุสตาฟว่าให้รีบไปเช็คของว่ามีสิ่งของอะไรหายไปบ้าง เพราะเพิ่งมีโจรเข้ามาในบ้าน จากนั้นแอนจึงรีบโทรบอกปีเตอร์ทันที ว่าโจรขึ้นบ้าน ปีเตอร์ได้ยินจึงรู้สึกเป็นห่วงคนในบ้านเป็นอย่างมาก และในวันต่อมาขณะที่แอนกำลังจะเอาผ้าไปซักอยู่นั้น จู่ๆเธอก็ได้เห็นนาฬิกาของเธอที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงของกุสตาฟ เธอจึงรู้ได้ทันทีว่าแท้จริงแล้ว โจรที่ขึ้นบ้านไม่ใช่ใครที่ไหน มันก็คือกุสตาฟนั่นเอง พอเธอรู้แบบนั้น เธอจึงเรียกให้เขามาคุยกัน2ต่อ2 จนในที่สุดกุสตาฟก็ยอมรับว่าเขาคือขโมย ด้วยความที่แอนไม่อยากให้ปีเตอร์เสียใจกับเรื่องลูก เธอจึงยอมปิดเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ แต่มีข้อแม้ว่ากุสตาฟต้องยอมปรับตัวให้เข้ากับคนในบ้านให้ได้ นับตั้งแต่วันนั้นมากุสตาฟก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น เขาเข้ากับพวกน้องๆได้เป็นอย่างดี ปีเตอร์ก็มีความสุขที่เห็นลูกชายทำตัวดีขึ้น ในคืนวันหนึ่งปีเตอร์ไม่อยู่บ้าน กุสตาฟจึงพาสาวมาที่บ้าน สาวน้อยได้เข้ามาทักทายแอน แอนไม่ได้ว่าอะไร หลังจากที่ทั้งคู่ขึ้นบ้านไปเท่านั้นแหละ พวกเขาก็ได้จัดหนักจัดเต็ม สาวน้อยได้ร้องรั่นบ้าน แอนที่ได้ยินก็เริ่มใจคอไม่ดีและเกิดอารมณ์ขึ้นมา เธอจึงขึ้นไปบนห้อง และแก้ผ้าส่องกระจก มองดูรูปร่างของเธอ เมื่อปีเตอร์กลับมาถึงบ้าน แอนไม่รอช้าตรงเข้าไปจู่โจม และชวนสามีให้มามีอะไรกันอย่างเมามัน พอตกรุ่งขึ้น แอนได้พาลูกสาวสองคน พร้อมกับกุสตาฟไปเล่นน้ำแถวบ้าน ด้วยความที่แอนทำแต่งาน กุสตาฟจึงชวนให้เธอไปเล่นน้ำด้วยกัน แอนจึงตกลง แล้วพวกเขาก็เล่นน้ำด้วยกันอย่างสนุกสนาน ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของแอนกับกุสตาฟเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ ในเย็นวันหนึ่ง ปีเตอร์ไม่อยู่บ้านอีกเช่นเคย แอนกับกุสตาฟจึงมานั่งดื่มเบียร์และปรับทุกข์กัน พวกเขาได้คุยกันอย่างถูกคอ พอคุยกันไปได้สักพัก แอนจึงเริ่มถามถึงรอยสักที่แขนของเขา เขาจึงอาสาจะสักให้เธอ แอนจึงให้กุสตาฟสักรอยเล็กๆไว้ที่แขนของเธอ ซึ่งแอนก็รู้สึกชอบมันมากๆ ดูเหมือนว่ายิ่งนับวันทั้งคู่เริ่มจะมีใจให้กันแล้ว และในวันต่อมาปีเตอร์ได้พาเพื่อนๆมาปาร์ตี้ที่บ้าน แอนพยายามเปิดเพลงสนุกๆ แต่ก็ไม่มีใครสนใจเธอเลย แม้กระทั่งแอนจะพยายามยั่วยวนให้ปีเตอร์เต้นกับเธอ แต่ทว่าปีเตอร์ก็ไม่สนใจ แอนจึงอารมณ์เสียมากๆ เธอจึงเดินออกมานั่งข้างนอกบ้านคนเดียว กุสตาฟที่เดินออกมาเห็น เขาจึงรู้สึกเป็นห่วงแอนขึ้นมา เขาจึงชวนเธอไปดื่มข้างนอก ซึ่งแอนก็ตกลงไปกับเขาทันที พวกเขาได้มานั่งที่บาร์แห่งหนึ่งและคุยกันอย่างถูกคอมากๆ พอดื่มกันได้สักพัก พวกเขาจึงชวนกันกลับบ้าน แต่ก่อนที่จะกลับแอนได้เข้าไปจูบกุสตาฟไปหนึ่งที ทำเอากุสตาฟถึงกับ stun ไป3 วิ แต่เขาก็รู้สึกดี พอแอนกลับมาถึงบ้าน ปีเตอร์เข้ามาต่อว่าเธอที่เธอหายตัวไปโดยไม่สนใจแขกเลย ปีเตอร์จึงสั่งให้แอนเก็บแก้วที่อยู่บนโต๊ะไปล้างให้หมด เพราะเขาจะออกไปทำงานข้างนอกต่อ พอปีเตอร์ออกจากบ้านไป เธอนอนไม่หลับและคิดถึงเรื่องของกุสตาฟ เธอจึงเดินไปหาเขาที่ห้อง ซึ่งเขาเองก็ยังไม่นอนและคิดถึงเธอเช่นกัน แอนไม่รอช้าเดินเข้าไปใกล้ๆ และควักไส้เดือนของกุสตาฟออกมา และลงไปทำให้เขา จนกุสตาฟฟิน และทั้งสองคนก็ได้ซัมบาลาฮากันอย่างเร่าร้อน พอทำภารกิจเสร็จแอนกลับมาที่ห้อง เธอรู้สึกไม่สบายใจที่ทำลงไป และในวันต่อมา แอนได้ออกไปซื้อ MacBook ให้กับกุสตาฟเพื่อให้เขาเอาไว้ใช้ในการเรียน แล้วทำเนียนๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปีเตอร์ก็ดีใจสุดๆ ที่เห็นแอนเอ็นดูกุสตาฟโดยที่ซื้อของให้ลูก ซึ่งปีเตอร์เองก็ยังไม่รู้ว่าทั้งสองคนได้แอบกินตับกันเรียบร้อยแล้ว พอตกดึกคืนนั้น ปีเตอร์เกิดคึกคักขึ้นมา เข้าไปจู่โจมแอนแต่ทว่าแอนกลับไม่มีอารมณ์ร่วมสักเท่าไหร่และในทุกๆวันที่ปีเตอร์ออกจากบ้านแอนและกุสตาฟมักจะไปเล่นสมาลหาด้วยกันอยู่บ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นในห้องนอนห้องน้ำห้องครัวหรือแม้กระทั่งกลางป่านับวันทั้งคู่ก็ได้มีความสัมพันธ์กันมากขึ้นจนอยู่มาวันหนึ่งกุสตาฟได้ใช้เครื่องอัดเสียงสนทนาระหว่างเขากับแอนเขาได้สัมภาษณ์แอนว่าครั้งแรกของแอนคือใครแอนไม่ยอมตอบเพราะว่าเธอมีกับคนที่ไม่คู่ควรและเรื่องมันก็ผ่านมานานมากแล้วกุสตาฟที่เห็นแอนไม่ตอบเขาจึงถามว่าเหมือนคุณกับผมในตอนนี้ใช่ไหมซึ่งแอนก็ตอบว่าใช่หลายวันต่อมาวันเกิดของลูกสาวฝาแฝดก็มาถึงมีเพื่อนบ้านมาร่วมงานวันเกิดอย่างมากมายในขณะที่แอนกำลังจัดอาหารอยู่นั้นกุสตาฟได้เข้ามากอดจูบเธออย่างไม่อายใครทันใดนั้นเองแอนได้เหลือบไปเห็นเพื่อนบ้านยืนมองมาที่เธอพอดี แอนจึงรีบผลักกุสตาฟออกไปและเดินตรงไปที่งานทันทีซึ่งในตอนนั้นกุสตาฟยังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นและได้น้อยใจที่แอนทำท่าทางรังเกียจเขากุสตาฟที่ไม่พอใจแอนที่ทำแบบนี้กับเขาเขาจึงปีนต้นไม้และปาหินใส่คนในงานจนได้รับบาดเจ็บปีเตอร์พยายามเข้าไปห้ามกุสตาฟแต่ก็ไม่เป็นผล สักพักเขาก็ได้ตกต้นไม้ลงมาพ่อที่เป็นห่วงรีบเข้าไปดูลูกชายแต่ทว่ากุสตาฟกลับหัวเราะชอบใจเหมือนคนเป็นบ้าทำเหมือนเป็นเรื่องตลกนั่นทำให้ปีเตอร์รู้สึกเครียดหนักกับพฤติกรรมแย่ๆของลูกชายเป็นอย่างมากต่อมาแอนที่ทนไม่ไหวได้ลากกุสตาฟเข้าไปในป่าและขอยุติความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับกุสตาฟ และยังกำชับว่าอย่าบอกเรื่องที่เรามีอะไรกันให้คนอื่นรู้เด็ดขาดซึ่งกุสตาฟก็ตอบตกลงพอตกเย็นหลังจากที่แอนและปีเตอร์ส่งลูกสาวฝาแฝดเข้านอนแล้วปีเตอร์จึงขอคุยกับแอนเป็นการส่วนตัวปีเตอร์เปิดประเด็นมาก่อนเขารู้เรื่องทั้งหมดแล้วกุสตาฟเป็นคนบอกว่าพวกเธอทั้งสองคนมีอะไรกันแอนได้รีบปฏิเสธทันทีและบอกว่ากุสตาฟนั้นพูดโกหกและอ้างว่ากุสตาฟเกลียดเธอที่เข้าไปแย่งพ่อไปจากเขาจากนั้นก็ทำท่าเหมือนจะเก็บผ้าออกไปจากบ้านหลังนี้แต่ทว่าปีเตอร์ก็ได้รั้งเธอเอาไว้แอนจึงบอกกับปีเตอร์ว่าครั้งก่อนที่โจรขึ้นบ้านมันเป็นฝีมือของกุสตาฟที่เธอไม่ยอมบอกให้ปีเตอร์ฟังเพราะไม่อยากให้ปีเตอร์ไม่สบายใจที่ลูกเป็นโจรและขึ้นบ้านของตนเองปีเตอร์ได้ยินแบบนั้นเขาจึงเชื่อในสิ่งที่แอนพูด พอตกรุ่งเช้าแอนได้แอบไปค้นห้องของกุสตาฟเพื่อหาเทปที่เขาอัดเสียงของเธอเอาไว้พอแอนเจอเธอจึงนำเทปนั้นไปทำร้ายทิ้งซะจากนั้นแอนและปีเตอร์ก็เรียกให้กุสตาฟมาพูดคุยกันโดยที่พวกเขาจะส่งกุสตาฟไปเรียนที่โรงเรียนประจำกุสตาฟไม่ยอมและพยายามบอกพ่อว่าแอนกับเขานั้นมีอะไรกันแล้วจริงๆแอนที่ได้ยินก็ทำใส่ซื่อตีหน้าเนียนเหมือนถูกลูกเลี้ยงใส่ร้ายเธอจึงเข้าไปลูบหัวกุสตาฟด้วยความเอ็นดูกุสตาฟที่ทนไม่ไหวจึงระเบิดลงใส่แอนและถ่มน้ำลายใส่ทันทีแล้วเขาก็เดินจากไป แอนได้แต่ยืนนิ่ง และหันไปบอกกับปีเตอร์ว่ากุสตาฟอยู่ที่นี่กับเราไม่ได้อีกต่อไปแล้ว พอตกรุ่งเช้าพ่อจึงส่งให้กุสตาฟไปอยู่ที่โรงเรียนประจำ ทุกคนได้มาส่งเขาที่หน้าบ้าน รวมถึงน้องสาวฝาแฝดก็ได้เดินมากอดและบอกลาพี่ชายด้วยความเศร้าใจ และในกลางดึกคืนนั้นเอง ปีเตอร์นอนหลับไปแล้ว แต่แอนนั้นยังไม่นอน ก็มีคนมาเคาะประตูหน้าบ้าน เธอจึงลงไปดูปรากฏว่าเป็นกุสตาฟที่หนีออกมาจากโรงเรียนประจำนั่นเอง เขามีเรื่องสำคัญจะคุยกับเธอ กุสตาฟพยายามจะเข้าไปกอดแอน เพื่อทำดีกับเธอ แต่ทว่าแอนก็ไม่ยอมและผลักกุสตาฟลงไปกองกับพื้น กุสตาฟนั่งเสียใจ เหมือนคนสิ้นหวัง แอนจึงไล่ให้เขากลับไปที่โรงเรียนประจำซะ พอตกรุ่งเช้าปีเตอร์ได้บอกกับแอนว่าเขากลุ้มใจมากๆเรื่องกุสตาฟ คุณครูที่โรงเรียนได้โทรมาบอกว่าเขาแอบหนีจากโรงเรียนไป ซึ่งแอนเองก็ไม่รู้จะทำยังไงเช่นกัน พอตกเย็น ปีเตอร์ได้ร้อนรนกลับมาที่บ้าน และบอกว่ากุสตาฟได้เสียชีวิตลงแล้ว โดยที่ตำรวจได้พบศพของเขานอนแข็งตายอยู่ที่กลางป่า แอนที่รู้สึกผิดเป็นอย่างมาก เพราะเธอได้ไล่กุสตาฟไป เธอไปร้องไห้อยู่ในห้องน้ำ ทันใดนั้นเอง กุสตาฟก็ยืนอยู่ข้างหลังเธอ เธอตกใจเป็นอย่างมาก คิดว่าเขายังมีชีวิตอยู่ แท้จริงแล้วเธอตาฝาดและหลอนไปเอง พอแอนได้สติ เธอก็รีบเช็ดหน้าเช็ดตา และนั่งจิตตกกับเรื่องของกุสตาฟ พอตกรุ่งเช้า แอนและปีเตอร์ พร้อมลูกสาวฝาแฝด พากันใส่ชุดดำและเดินไปร่วมงานศพของกุสตาฟ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง สรุปแล้วความสัมพันธ์ระหว่างแอนและกุสตาฟไม่มีใครได้รับรู้เลย นอกจากพวกเขาทั้งสองคน ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ ความรักที่ไม่อาจหักห้ามใจได้ จนเรื่องราวนั้นบานปลายจนไปสู่โศกนาฏกรรม เป็นยังไงบ้างคะสำหรับหนังเรื่องนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบแนวหนังแนวไหน สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราได้นะคะ แล้วแอดจะหาหนังสนุกๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ และพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ